สิบ อันดับ Vtuber ไทยที่มีผู้ติดตามใน YouTube มากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อันดับ สิบ คูก้า มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน คน อันดับ เก้า ไฮซอลลี่ มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน คน อันดับ แปด หลายบาท Channel มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน คน อันดับ เจ็ด ลากะโป มีผู้ติดตาม สองแสนสี่พัน คน อันดับ หก พยองเดอะโพก อันนี้ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ มีผู้ติดตาม สองแสนสองหมื่น คน อันดับ ห้า โซล่า เอ ซี จี มีผู้ติดตาม สองแสนสองหมื่นเก้าพัน คน อันดับ สี่ โฮลิ ซีโร่เซเว่น มีผู้ติดตาม สามแสนสองหมื่นสองพัน คน อันดับ สาม ไอชาชแนล มีผู้ติดตาม ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน คน อันดับ สอง เน็กซ์คุง เล็กกุนซ่า มีผู้ติดตาม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน คน อันดับ หนึ่ง กิบบุริชแนล มีผู้ติดตาม หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น คนครับ